ภาษานะ เบอร์4ไปแล้วเหรอ ไปไวจังว่าเบอร์4อ่ะเบอร์1เอาไงดีอ่ะเบอร์1เบอร์1เอาไงดี เห็นเมาส์อยู่อันสองอันนะเห็นไหมฮะอ๋อ นะครับ มันคือโปรแกรมมันบั๊กนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ Teeraphat CH นะครับ ก็ ภายในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่น PUBG EP 3 นะครับ ไอ้ spoil นั่นผมลบไปแล้วนะ แล้วก็อันนี้คือลงใหม่นะครับ เพราะว่า มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยโอ้โหเทคนิคเยอะนะ คือผมกำลังเคลียร์ไฟล์ในที่ผมอัดใน OBS ไงครับ จากนั้นผมเผลอกดลบแม่งทั้งหมดเลย กู้ไม่ได้ด้วยนะครับ ลองแล้วนะครับ กู้ไม่ได้นะ ก็ เอาซูดว่าเป็น ใหม่แล้วกันอ่ะง่ายดีนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่น PUBG กันเลยดีกว่าปะ มานะครับ ตาแรกของเรานะครับ และนี้คือพอเวลาเราอัดคลิปทีไรครับ มันจะไม่ใช่คนไทยตลอด ทำไมนะครับนี่ได้เครื่องบินไหมเว้ย66ได้เครื่องบินเลย โอ้ลายปีกยังไม่ได้ลาหลวแล้วก็ได้เครื่องบินธรรมดาไป อันนี้คือผมปรับให้มันลื่นที่สุดแล้วถ้าที่จะลื่นได้นะฮะ ลื่นแล้วลื่นอีกนะครับ เนี่ยประมาณนั้น สมมติ Steam นี่คุมว่ายังไม่ดีนะฮะ ถ้าสมมติมีใครสนใจสปอนเซอร์อินเทอร์เน็ตระดับความเทพก็สปอนเซอร์ก็ได้นะ อีเมล ตรง ขึ้นนะขึ้นอีเมลให้ก็ได้ไป แล้วก็จะติดต่อด้านล่างนะครับ Facebook Fanpage Instagram ส่วนตัวนะไป ถึงแล้วลงไหนวะ นี่คือสถานที่ตรงไหนวะเนี่ย ไม่รู้วะ ใครรู้สถานที่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยบอกผมด้วยนะ ตอนนี้คือไม่รู้เลยนะตามเบอร์3ถ้าสมมติคลิปนี้เสียงดีเลยนี่ขออภัยไว้ด้วยนะ PUBG มันเล่นยากอยู่เหมือนกันนะ นะ PUBG เล่นยากอยู่เวลา จะตั้งเล่นแบบนี้นะ นี่ดูบ้านไปแล้วบ้านละลาย นี่มันโกดังไหนสักโกดังเข้าโกดังได้ไหมโอ้เข้าไม่ได้ เพื่อนเข้าโกดังยังไงอะ
I need consumables.
อ๋อนี่เข้าอย่างเงี้ยอ๋อเข้าใจละ เข้าใจกระดาษนี้ละ นี่สกาขอ ซึ่งฮัชมอ ปะ มาถึงก็มีคน บรรลัยบันเทิงกันแล้ววะ อย่าเพิ่งออกไปนะวันนี้ฝั่งเรานะ ไว้เขายิงแล้วไปเราก็ ไม่ไหววะ ไปยิงทีน่าจะต้องตายกันแน่เลยครับ ระวังเลยนะ ระวังเลยพวกนี้ มาด้วย นี่เกี่ยว แหว่งเลย ไหนวะ โอ้เห็นแล้ว ตรงไหนวะไม่เห็นวะ เฮ้ยตรงไหนวะ เฮ้ยตรงไหนอะ ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยเว้ย จะยิงอยู่นะแหละไอ้ตัว
ตกที่เป็นหัวแล้ว
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว นี่ตรงนี้
ลงไปรดน้ำเลย
นี่ตรงนี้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 เอาลงไปแล้ว มันลงไปแล้วเดี๋ยวเรา
อู้
หนีได้หนีนะครับตอนนี้เราไม่สู้นะฮะ เรามีคิดจะหนีหรือคิดจะสู้เราคิดหนีดีกว่า
เขาล้ม
แหมเฮ้ยเสียงปืนลั่นบ้านก็จะย่อไปนี่นะ
เขากูล้มนี่พอดีเลย
โอ้ตายตาย เหรอ
หมดผ้าเนี่ยเก่งจริงตบนี่นะ
นี่ครับ ตอนนี้เรามีหน้าที่หนีนะครับคือว่าไปเพื่อนหนีกันเถอะไปหนีหนีหนี
นี่สักทีไม่มีใครว่าหมูล้ม
อยากอยู่บนป้อมนี่แหละ
หนาวหนาวเห็นไหมลูก
อ๋อ
ฮะ ถ้าหนาวยิ้มทำไมเราป้า
ระวังตัวกันด้วยนะ มันไม่ใช่คนไทยเราก็พูดอะไรกับเขาไม่ต้อง เพราะเราไม่รู้ภาษานะ เบอร์4 ไปแล้วเหรอ
หนาว หนาว
ไปไวจังว่าเบอร์4
ความยิ้มป้าทำไมทำให้ป้าลงมา
อ้าว โอ้โห
ขวัญเข้าเมียเลย
อันนี้คือช่วยดีไหม จะช่วยเขาก็ได้ไป
ยิ้มทำไมถ้าลง ให้กบ
ตอนนี้นะครับอยู่กับเบอร์ 1ปลอดภัย
ฟังดี กูไปมอบข้าวจะสร้าง
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยได้เอกดีละกู มาชอบเลย โอ้โหสูเล็ง สูเล็งกาก สูเล็งไว้กู นี่เดี๋ยวเราจะไป อย่าลั่นสิวะโอ้ตายอย่าลั่นเซ
ตรงกลางมุ้งนี้
ผมมองไม่เห็น นะผมมองไม่เห็น ว่ามันอยู่สูงอะนะ ประมาณนี้ อ้าวเหี้ยเบอร์3แตก เอาเบอร์หนึ่งเอาไงดีอะเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเอาไงดี เบอร์หนึ่งเอาไงจะหนีก็จะหนีหรือจะไป กลัวหนีดีกว่า โอ้เบอร์3ตายตรงนี้เลยโอ้โห น่ากลัวว่ะ กูขึ้นป้อมก่อนละกัน มีปืนพกนะ รอมันออกมาค่อยเล็งหัวนะตอนนี้เราเหลือความหวังของทีมนะ กูพูด เหมือนไอเนี่ยเลยไอเนี่ย แหมเฮ้ย ว่าแล้วว่าแล้ว ไม่ขาดคำเลยนะคะ เราจะมีวิธีนี้ครับ ต้องไอ้นี่อย่างเดียวครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับมีหน้าที่อันนี้อย่างเดียวครับต้องวิ่งหนีนะ ไม่กล้าสู้คนไปสู้รับหลังก็ดีกว่านะ แต่ดีนะไม่กล้าสู้คนแต่ไปรับหลังเอ๊ะดีนะ ได้ยินเสียงเกมกันไหมครับท่านผู้ชมครับ ก็คือได้ยินแล้วนะฮะ แต่ผมไม่ได้ยินเนี่ยผมปิดเสียงไว้เบาเสียงแล้วนะ นี่คือเราต้องหนีจากสถานที่แห่งนั้นนะ ตายกันหมดแล้วนะเนี่ย ไอ้พวกนี้เอ้ย ไม่เห็นกูใช่ไหม ปล่อยมันไปเราวิ่งหนีเราดีกว่า <laughs> เราได้วิ่งหนีเราดีกว่าเนาะว่าไหมแหมเฮ้ย ต่อ นี่ เมื่อยขาแล้วเนี่ยเราปักหมุดไปอะไรตรงนั้นนะครับจากนั้นเราก็ตายตอนนี้คือเราต้องรีบวิ่งเข้าวงแล้วล่ะ ก็วิ่งเข้าวงเราถ้าสมมติเจอรถเราก็ขับรถไปนะ
โอ้เตรียมให้รถไว้เนี่ยพ่อนะ
คนละครึ่งนะครับ ใช่เปล่าล่ะครับ
นะ
เอาเฮ้ยขอยาหน่อย ตอนนี้เรา ผู้หวัง ทีมนะครับเจอรถก็ขับรถไปนะเอ้ยมีรถคันที่ขับไม่ค่อยได้นะเขาขับได้เฉย เดี๋ยวเราจะไปในวงกันนะฮะ อู้ชนบ้าน ตาย กูเป็นคนขับรถที่ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่เลยนะครับ โอ้ดูดิหัวโหด้วยซูมให้ดูแป๊บนะ ซูมดูด้วยนะ ไว้อะไรแก่เพื่อน นี้ค่ะเรามีหน้าที่ขับรถเข้าวงรีบไปที่โซนการเล่นนะฮะ ตรงนี้นะฮะรัดตรงนี้แล้วกัน โอ้โห แม่เฮ้ยเนี่ย ตอนนี้เรามาที่วงแล้วครับเดี๋ยวเรา เห็นภูเขาตรงนู้นไหมเดี๋ยวเราจะไปแคมป์กันตรงนู้นนะ ตอนนี้เรามาถึงที่โซนการเล่นแล้วนะครับ ลงจากรถด้วย โอเค นี่เรามาถึงโซนการเล่นแล้วนะเดี๋ยวเราก็เอา นี่ก็คือรถคู่ใจมันมีเหมือนห้อยพระเลยนะ มองดีๆดิซูมให้ดูก็ได้อะ นี่ก็คือนะครับตรงไหนวะ เห็นไหมครับนี่คือพระนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้นะฮะ อะไรประมาณนี้นะ ต้องทำสมจะได้เห็นเมาส์อยู่อันสองอันนะเห็นไหมฮะอ๋อ นะครับ มันคือโปรแกรมมันบั๊กนะ มันมีเวอร์ชันใหม่แล้วก็อัปเดตเวอร์ชันให้ด้วยนะฮะ คัน ตอนนี้คือเราจอดรถทิ้งไว้นี่นะฮะ ละ นี่คือมีชุดปฐมพยาบาลเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มก่อนต่อนะ เดี๋ยวเราจะ ดูก่อน อันนี้คือเราต้องหาบ้านๆนะฮะ ตอนนี้ก็คือว่าเราจะไป หาสถานที่ที่เราพออยู่ได้เพราะส่วนใหญ่มันต้องข้าม ส่วนใหญ่มันต้องอยู่ตรงนี้ใช่ปะล่ะ เดี๋ยวเราว่าเราจะไปตรง เราอยู่ขอบวงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเข้านี่เลย ใกล้สุดแล้วนะ รถแรงครับรถคันแรงรถ บีบแตรด้วย พี่ขอจนดีก็รักให้สุด ถ้าสมมติรถ10 ล้อมาขับได้นี่คือขับ10 ล้อไปนานแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าโกดังนี้ก่อน ดึงดึง นี่ก็เสียงนะครับ ใส่กระสุน AR พร้อม อันนี้คือเรามีหน้าที่ฟาร์มแถวๆนี้ก่อนนะ ฟาร์มเท่าที่เราจะพอฟาร์มได้นะฮะ ตอนนี้คือเพื่อนเราตายไปกันหมดแล้วนะ ฮะ เดี๋ยวเราอยู่ผู้รักเป็นผู้รักษาทีม สุดท้ายคนสุดท้ายนะ เราคือตัวแชมป์นะ แต่มันก็ไม่แชมป์นะเพื่อนเราออกไปแล้วเหลือเราคนเดียวเราก็ได้แต้มสบายนะ เฮ้ย ช่วงนี้ก็คืออย่าลืมนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ กันไว้ก่อนช่วงนี้โควิดกำลังไอ้นี่อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ ระบาด มันถึงมันเป็นเขาเรียกว่าระลอกเมษายนนะฮะ ระลอกนั้นนะ ขอให้ทุกคนนะครับอยู่บ้านนะหยุดเชื้อเพื่อชาติพูดคำซ้ำ ไปก่อนนะ มีแอปเปิลมีระเบิดไว้ปาเล่น เดี๋ยววันนี้ครับ
โหปิวแล้วเวีย
ขาปลอมฮะ
โหปิวจังหวัดนนทบุรีก่อนรวมทางเดี๋ยวจังหวัดอื่นแล้วนะว่า
เรียบร้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับลงเคอร์ฟิวไปแล้วนะฮะ
40 30กว่า40เลย
พื้นที่สีแดง18จังหวัดหรือเปล่า
ประจวบไง
18จังหวัดก็ประจวบเอ้า เพื่อนเราไปแล้วนะฮะ
อย่างนี้ก็ไปไวก่อน
จอดรถไว้ก็ดู
โหปิวเนี่ยไว้ได้ กับข้ามออกไปว่าเราส่งผู้
ไปได้แต่ตัว เอ๊ะหาสักเดินสักอะไร
เขาก็โหปิวนั่นเลยไหมที่จับอึ้งนะ
แก้วนะฮะ จับอึ่งโดนตอนเคอร์ฟิวโอ้นะครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยฝนมันตกนะครับ ตรงนี้ นี่คือผมพอปรับปุ่มเป็นบ้างนะให้มันถนัดขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะไปที่ที่เราอยากไปกันเดี๋ยวเราจะขึ้นทางไปอย่างนี้แหละ รถคันแรงนะ ปราสาทอะไรไม่รู้ปราสาทชิชินะ งั้น หาทางเข้าปราสาทไม่เจอเว้ย เจอทางเข้าเพื่อนของคุณเสียชีวิตแล้วตอนนี้ก็คือเหลือเราคนเดียวแล้วล่ะ ปึ๊บ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้มีเสียงฟ้าผ่านี่ขออภัยกันไว้นะ ที่นี้ด้วยนะฮะ ระลอกนี้เป็นระลอกที่แย่ที่สุดแล้วนะฮะ นี่คือวิหารนะฮะวิหารอะไรก็ไม่รู้นะไป ตอนนี้คือเราใกล้ถึงหมู่บ้านที่ทุกคนรอคอยนะฮะ นี่ก็คือมุมมองภายในรถนะฮะ โอ้ถนัดท่านี้มากค่ะ จะต้องวนอีกทางเหรอ ก็ไปอย่างนี้ได้เลย อ๋อไปอย่างนี้ได้เลยนี่ เขาเรียกว่าโกคาแล้วเนี่ยเงี้ยว อันนี้คือเรามาถึงเช็ค location แล้วครับลงจากรถ ระวังเจ็บนะแต่เราจะไปแคมป์กันดีกว่านะ แคมป์กันนะฮะวันนี้เราจะมาแคมป์กัน ไม่ถือดีกว่า เฮ้ยเข้าบ้านหน่อย อันนี้คือมีหน้าที่ฝากเอ้ยไอ้ผ้าพันแผลนี่พันๆนะ โอ้ยโอ้ยจากไหนจากไหนจากไหน อุ้ยจากไหนเนี่ย เฮ้ยจากไหนก็ไม่รู้นะ มาเหมือนมาเคาะเลยนะฮะอากาศกันกระสุน ไปพร้อมขึ้น จากไหนวะ
I need consumables.
โอ้จากไหนไม่รู้นะฮะนี่ไม่เห็น มาข้างมาไม่บอกไม่กล่าวนะฮะท่านผู้ชม ตายเลยนี่เนี่ย อันนี้เหลือ22คนสุดท้ายนะหนึ่งในนั้นเรา ไม่น่าได้แชมป์นะว่าไหม พวกเราหัวร้อนเลยนะเอ๊ะเกือบตายแล้วไม่ล่ะเฮ้ย กินอันนี้ดีกว่าเครื่องดื่มชูกำลัง นะฮะ นี่มีกินยาแก้ปวดหน่อยละกันปวดหัวรู้สึกช่วงนี้นะ มันเกี่ยวกันไหมวะ ไม่เฮ้ย นอนก็ได้ มีเตียงให้ผมนอนไหมฮะผมจะได้นอนนะครับ ตอนนี้คือสถานที่นี้เราเป็นที่แคมป์นะ แต่เรา โอ้ยบ้า โอ้ยโซนการเล่นอยู่ในนี้เลยเหรอ ที่หายแล้วเดี๋ยวรอวงแดงก่อนละกัน เรายังไม่สามารถออกได้นะมีคน โจมตี
Attack the mark.
นี่ครับเราทำอะไรก็ไม่ได้เราอยู่คนเดียวนี้เราวง ไม่บีบนะ โซนการเล่นอยู่ฝั่งนู้นนะ เวลาเปลี่ยนไงเปลี่ยนแผนแล้วเราไป หลบอยู่แถวๆนี้แล้วเราต้องผ่านทางเนี้ย ไกลไหมไกลไปเดี๋ยวเรา ถ้าออกตอนนี้มันไม่น่าได้ ตอนนี้ ผ่านอยู่มั้ง รีบออกจากโซนรีบออกจากโซนการเล่นเนี้ยน่าจะทันอยู่ เราเชื่อตามเส้นสีแดงของเรานะที่เราวางแผนไว้ โอ้ย เล่นทีจนปิงอะ แหม นี่คือมันต้องรีบบิดอย่างเดียวแล้วจังหวะเนี้ย รถไปกับรถแรงของเรานะ โอ้โห แรงจนตายไป อย่างน้อยก็ยังดีกว่าที่จะ ต้องรีบเข้าวงอะนะ นี่ก็คือไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละครับจังหวะเนี้ย เรามีหน้าที่รีบเข้าวงนะฮะ เหลือ20 คนเนี่ยเองฮะมาถึงเส้นท่าแล้วมาถึงเส้นไฟเส้นชายเส้นไฟ ต้องรีบข้ามสะพานอะไรมา
ไปเที่ยวผู้ว่าเขาต้องมี
เคอร์ฟิวครับ นะครับ
ตัวเพื่อว่าเพชรกับว่าเป็นตัวแบบเดียวกา
แน่นอน อันนี้คือมีหมายเรียกรีบเข้าวงหน่อยละกัน แล้วเราก็ต้องรีบไปหาที่ของแคมป์อะไรก็ว่าไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคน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  คนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลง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  โอ้โห ใจเราอะ โอ้ยห่วย ห่วยเลย เฮ้ยลายนี้อะไรวะ นี่คือเรา อะไรวะนะอะไรของพวกมันนะ อ้าวไอ้นี่รถขับได้เหรอ กูเผาพันยาก่อนละกัน รถขับได้ก็บอกยิงทะลุรถมาเลยนะเนี่ย อันนี้คือมัน สัตว์ไอ้ยิงรถทำไม เครื่องมือการแพทย์นะครับ
เลี้ยงเสีย
โอ้ย ใส่เอฟเฟกต์เศร้าให้กูด้วย โอ้พอเถอะไอ้บ้า อ้าวเหี้ยโทษทีนะฮะ โอ้เห็นไหมเล่าเลย โอ้พอเถอะไอ้บ้านะครับเป็นไงล่ะครับสวยไหมครับ เยี่ยมเลย ไปเดี๋ยวเราไปชมเกมที่2กันเลยดีกว่าค่ะ ไปนะครับอ้าวกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ฝนตก นะครับแม่ กลับมาจากว่าฝนตกนะฮะเดี๋ยวเรามาเล่นโชว์อีกแต่อีกสักหนึ่งตานะครับ นี่ เครื่องบินทั่วไปนะครับโลมา 9K โลมานะครับ ทุกคนเขากำลังติดตามเบอร์สีดูว่าเบอร์สีเขาจะมาลงนี่เลย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ใครรู้ชื่อด่านนี้ก็ Comment ไว้หน่อยนะครับ รู้ชื่อ มาถึงคนไทย ตานี้ครั้งแรกมาคนไทย เก่งเว้ย แต่นะ เดี๋ยวเราค่อยมีคลิปพิเศษนะครับก็คือรีวิวอุปกรณ์การถ่ายทำของช่องเรานะครับ ใครที่ดูก็ ใครที่รออยากดูก็กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอ้ยยังไม่จบเว้ย จำหมุนทำไมวะเอ้ยโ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 ครม พากูมาเกิดราคาไม่ยอมหรอกนี่กระโดดมาราคาเก่งก็แล้ว เฟี้ยวเฟี้ยวนี่ <laughs> กระโดดทีเจ็บสิเอา
Kwa
อะไร รับขออนุญาตปิดลำโพงนะฮะน้ำอยากยินได้ยินเสียงคนนะฮะ โหมามันจะปืนพกไอ้กว่า มันมามันมีปืนพกให้กูตายโว้ กูอยากจะหาเกมนี้จริงๆ กูไม่ช่วยนะกูจะช่วยอยู่เฉยๆนะ แล้วกราบมีปืนไหมครับ เฮ้ยเฮ้ย ปวดหัวกูเลยเหรอ ไปไหนแล้ว อุ้ย เลิฟตีไปหนึ่งช็อตยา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  จูบอยู่ ผมขออนุญาตนะครับก็คือ มาช่วยผมหน่อยนะเอื้อ เอ้ยหามาไว้เจอ เฮ้ย อยู่บนบ้านนะครับ ปรากฏคือว่า กูจะตายคนแรกซะงั้นโอ้โห อะไรวะนี้เฮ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 ้เดี๋ยว เอากล้องกลับก่อนเฮ้ยเอากล้องกลับก่อน ใน ดีแล้วห้าสิบได้ปืนอยู่ ตอนนั้นกูมีแต่ปืนพกอ่ะเอ้ย ป้าประธานช่วยกูทีนะคะโอเคเดี๋ยวไป นะครับกันใหม่ดีกว่านะ แต่ให้เดี๋ยวเรามาดูเขาสักครั้งนะกูไม่อยากกดออกไง ถ้าสมมติมันเป็นโหมดธรรมดาก็จะชุบได้ แต่ Free Fire ใช่ไหมล่ะ กูขับไปพังๆก่อนแล้วครับ สักประมาณ5 นาทีเดี๋ยวเราค่อยออก อันนี้เราก็มีการแถลงข่าวได้นิดนึงโอ้ยนั่นไงโดนหัวแล้วเห็นไหม เห็นไหมฮะ นี่ครับโดนแล้วครับโดนแล้วเบอร์2เราโดนแล้ว นี่เบอร์4กับดาวนะครับ เบอร์4น็อกดาวนะครับ กูจะมาเป็นแชมเปี้ยนหรือไงวะ ตัวนี้คือ จะไปดูอีกฝั่งเลย ตอนนี้คือเบอร์1เขากำลังอยู่ที่ สักที่หนึ่งนะครับ ก็ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไอ้นี่ก่อน ก็นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปด้วยเพียงเท่านี้นะครับ ใคร อยากให้เราทำคลิปอะไรก็มีแบบฟอร์มเราให้เรากรอกว่าอยากให้เราทำอะไรแก้ไขตรงไหนนะครับกรอกมาที่ฟอร์มนะครับ จะอยู่ในเว็บไซต์นะฮะ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ฟอร์มมาทิ้งไว้นะฮะ ใครที่อยากให้เราแก้อะไรนะครับ ก็ Comment ไว้นะฮะเราจะดูเรื่อยๆแล้วเราจะมาแก้ไขให้ท่านชมนะ ในเรื่องอะไรบอกไว้ด้วยนะเราแต่ว่าจำเป็นนะฮะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย นะครับสำหรับโอ้ไป